ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับผมมีเมนูที่ทำตามได้ไม่ยุ่งยากมาฝากกันครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกัน เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำตัวสปาเกตตี้เส้นดำกับซอสมะเขือเทศซีฟู้ดกันครับ เริ่มแรกนะครับเดี๋ยวเราจะต้มตัวเส้นดำกันก่อนตั้งน้ำเดือดนะครับใส่น้ำมันมะกอกนิดนึงครับแล้วก็ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะครับให้ตัวเส้นเนี่ยเขามีรสชาตินะครับเราก็รอตัวน้ำเนี่ยเขาเดือดนะครับเราก็จะใส่ตัวเส้นเข้าไป เราจะต้มประมาณ8นาทีนะครับให้ตัวเส้นเนี่ยเขายังมีความแบบกรึบๆด้านในเวลาที่เราไปผัดเนี่ยตัวเส้นเนี่ยครับเขาจะสุกพอดีครับ ระหว่างที่เรารอตัวเส้นได้ที่นะครับเราจะมาหั่นตัวกระเทียมกับตัวหอมแดงกันครับ นี่แหละครับ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเตรียมไว้นะครับก่อนที่เราจะเอาไปผัด ครบ8นาทีนะครับตัวเส้นเนี่ยเราก็จะได้ที่แล้วครับนี่ประมาณนี้ก็จะมีความอ่อนตัวประมาณนี้นะครับเราจะเอาขึ้น ตัวเส้นนะครับร้อนๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะผัดเลยแต่เราจะใส่ตัว olive oil นิดหนึ่งนะครับกันเขาติดกันแล้วก็คลุกเขา พอเส้นเราได้แล้วนะครับเราจะเริ่มทำซอสกันตัวซอสเนี่ยเราใช้เป็น base ตัวมะเขือเทศแบบนี้นะครับเป็นตัวมะเขือเทศที่บดละเอียดเลยละครับที่เราสามารถหาได้ตามซุปเปอร์ทั่วไปได้เลยนะครับเรา warm กระทะให้ร้อนนะครับใส่ olive oil เข้าไป ตามด้วย หอมกระเทียมครับ เราจะผัดให้หอมกระเทียมเนี่ยเขาใสหน่อยนะครับแล้วก็ขึ้นสีนิดนึงนะครับ แล้วเราจะใส่ตัวหอยแมงภู่นะครับวันนี้เราใช้เป็นหอยแมงภู่แบบเป็น blue shell นะครับ การที่เราผัดตัวหอยแมงภู่เข้าไประหว่างนี้ครับตัวน้ำหอยเนี่ยเขาจะออกมามันจะทำให้ตัวรสชาติของซอสเนี่ยเขาเข้มข้นขึ้นนะครับ พอเขาขึ้นสีนะครับเราก็จะใส่น้ำเข้าไปนิดนึงนะครับ ขูดๆตัวกระทะนะครับ จะได้ไม่ไหม้ด้วยแล้วก็จะได้น้ำหอยที่ออกมาเนี่ยครับ เขาจะมีความหอมขึ้นระหว่างนี้เราจะใส่ตัวซอสมะเขือเทศครับ พอตัวซอสเริ่มข้นขึ้นนะครับเราจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยแล้วเราก็จะตัดรสชาติด้วยน้ำตาลออร์แกนิก Wangkanai ครับเราจะใส่นิดหน่อยก่อนนะครับเพื่อ balance รสชาติระหว่างความเค็มความเปรี้ยวแล้วก็ความหวานนะครับความหอมของตัวซอสเนี่ยจะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ระหว่างนี้เราจะลองชิมรสชาติก่อนนะครับ โอ้ยนี่แค่ปรุงทีเดียวคือรสชาติคือได้เลยเนี่ย คือต้องบอกว่าซอสเราเนี่ยมีทั้งความเค็มความเปรี้ยวและความหวานอ่อนๆของตัวน้ำตาลออร์แกนิกจาก Wangkanai ครับระหว่างนี้นะครับเราจะใส่ตัวเส้นของเราลงไปนะครับ แล้วก็ผัดให้เขาเข้ากันได้เลยครับ จริงๆง่ายมากคือให้ตัวเส้นเนี่ยเขาดูดซอสเข้าไปตัวซอสเนี่ยเขาจะมีความข้นขึ้นอีกนิดนึงครับเปิดไฟอ่อนๆนะครับ ไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่คนเข้าไปเรื่อยๆครับให้ตัวซอส ซึมเข้าไปในตัวเส้นครับ มะเขือเทศครับ ใบโหระพาครับเพิ่มความหอมแล้วก็ความละมุนกับตัวซอสนะครับผัดไปอีก สัก30วินะครับให้มะเขือเทศที่เราใส่เข้าไปเนี่ยเขาสุกหน่อยแล้วก็ตัวความหอมจากตัวโหระพาเนี่ยเขาซึมเข้าไปในตัวซอส เนี่ยแหละครับ ตัวซอสเนี่ยเขาจะมีความฉ่ำๆแบบนี้ พอตัวซอสเนี่ยเขาข้นประมาณนี้นะครับซอสเนี่ยเขาเคลือบตัวเส้นแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มาครับเดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับวันนี้มีเทคนิคดีๆมาฝากกันด้วยครับตัวจานนะครับเราจะเลือกใช้เป็นแบบจานขาวนะครับเพราะว่าตัวเส้นเนี่ยเขามีสีดำใช่ไหมครับมันจะตัดกันกำลังดีนะครับเราใส่ตัวเส้นเข้าไปตรงกลางพอเป็นจานขาวเนี่ยอาจจะต้องระวังเขาเลอะนิดนึงนะครับอาจจะต้องเบามือหน่อยวางหอยครับ ตักตัวซอสกับมะเขือเทศเนี่ยนะครับวางด้านบน สีอ่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับการจัดจานนะครับวันนี้เราก็เลยจะใส่ตัวไม่ว่าจะเป็นโหระพาพาสลีย์หรือว่าเป็นเห็ดที่เราสามารถทานสดได้นะครับ ตัดสีเข้าไปอีกเขาจะได้ดูมีมิติมากขึ้นครับอันนี้เห็ดแชมปิญองนะครับสไลด์สามารถใส่ได้นิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามสามารถทานสดได้แบบนี้ วางกระจายกระจายนะครับ แล้วก็ โหระพาครับ พาสลีย์โรยนิดหน่อย พาสต้านะครับขาดไม่ได้เลยก็คือตัวชีสใช่ไหมครับวันนี้เราจะใช้เป็นแบบแผ่นบางๆวางด้านบนนะครับวันนี้เราใช้เป็นพาร์เมซานชีสครับ คือปกติแล้วครับพาร์เมซานชีสเราจะเห็นแบบขูดไม่ว่าจะเป็นเส้นหรือจะเป็นป่นละเอียดใช่ไหมครับแบบนี้เนี่ยเขาจะได้ดูเป็นชิ้นใหญ่แล้วก็เวลากินเนี่ยมันจะมีความหอมแบบเต็มคำของตัวพาร์เมซานชีสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับว่าแค่มีเทคนิคการจัดจานนิดหน่อยเนี่ยก็เหมือนกับการที่เราไปทานร้านอาหารหรูๆแล้วครับเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ